เนี่ยครับ ก็ต้องก่อไฟอยู่ดี อุ้ย โอ้ย ไม่ก่อไฟ ทำเป็นตะเกียงไว้ มันก็ ไม่สามารถจะเผาแก๊สข้างบน ก็ต้องทำไปสองระบบ คือ ก็ต้องหย่อนไม้ลงไปด้วยครับ ถ้าไม่หย่อนไม้เข้าไป ข้างในเดี๋ยวมันไม่ลุก ก็ต้องหย่อนไม้ลงไปด้วย ว้ายร้อนร้อน เนี่ยนะครับ ใส่ไม้ลงไปข้างในในเตาด้วย แล้วก็ต้องก่อ หัวเตาไว้ด้วย เป็นสองระบบ ถ้าไม่งั้นมันเผาควันไม่หมด เผาควันไม่หมดเลยถ้าเอาไว้ เอาแต่ ไม้ใส่เข้าไปในใจกลาง ไม่สำเร็จอ่ะ มันลุกไม่พอ วันนี้ก็เลยสกปรกหน่อยครับเพราะว่า เอาไม้เล็กๆมาใส่สุดท้าย โอ้ชนะมันไม่เปลืองเลย เพราะว่ามีถ่านเก่าอยู่เยอะไง ถ่านเก่า วันนี้ได้ ประมาณ30กระสอบ แต่ที่จริงมันน่าจะได้50เพราะว่าเลี้ยงไม้เยอะมากทีนี้มันไม่ได้มันก็เลยมีถ่านอยู่ในเตา แล้วก็ไม้ที่ว่ามันยังไม่สุก แต่อาจารย์ก็เลี้ยงไม้ใหม่เข้าไปเลย แล้วก็ จุดไฟ ตอน 6 โมงเย็นก็กล่าวว่า กลางวันอีกวันหนึ่งเลยอ่ะ ทีนี้มันไม่เหมือนกันครับความรู้หรือว่าการกระทำการปฏิบัติ จะต้องดูจากสภาพของจริงแล้วก็ ส่วนประกอบก็คือว่าถ่านในเตามันมีเยอะไหมแล้วก็ไม้มันใหญ่ไหม เพราะว่าเตานี้ไม้เล็กด้วยไง ไม้เล็กทั้งหมดเลยไม้เท่าน่องเท่าขาไม่เท่าลำตัวพอเตาแรกนั่นที่ว่า คืนหนึ่งกับ วันหนึ่งกับอีกครึ่งคืนน่ะ ก็คือไม้มันใหญ่ ไม้มันใหญ่วันนี้ไม้เล็กมันติดไวสิ ทีนี้พอไม้เล็กมันติดไวมันก็แค่ ครึ่งคืน เที่ยงคืนตีหนึ่งนี้มันเริ่มมีแก๊สมาแล้วอ่ะ ตี 2นี่มาเต็มที่แล้วอ่ะ ควันนะสิควันเต็มเลยก็เลยต้องจุดตะเกียงเผาบนหัวเตาอีก ถ้าไม่จุดเผาอย่างนี้นะครับควันรบกวนน่าดูเลยพอจุดเผาจะหมดเลย ควันแทบไม่มีเหลือแล้ว ครับ ก็ต้องใช้ระบบนี้นะครับแล้วก็หย่อนไม้ลงไปในนั้นคือยังไม่เลิกหย่อนนะ ในใจกลางเตาอะเราต้องหย่อนลงไป เพื่อให้ไฟมันลุกจากข้างล่างด้วย ลุกจากThe Earth น่ะคือใจกลางโลกอ่ะ แล้วก็มาลุกหัวเตาด้วย หัวเตานี้คือแก๊สส่วนเกินนะ เราจะต้อง เผาทิ้งอาจารย์จำเป็นจะต้องเผาทิ้ง เป็นความรู้ครับถ้าอาจารย์ไม่พูดหรือว่าไม่บอก ไม่มีทางรู้กันละครับถึงบอกไปบางทีก็ อาจจะไม่เข้าใจอ่ะนะเข้าใจยากเพราะว่า มันไม่เหมือน การปฏิบัติเนาะ การปฏิบัติ นาฬิกามองไม่เห็นเพราะว่า มันสะท้อนแสง โอ้ สะท้อนแสงมากเกินไปซะแล้ว จะให้ดูเวลาไปเรื่อยๆมันก็ดูไม่ได้ ทำยังไงถึงจะเห็นนาฬิกาดีนะ ต้องเฉียงเฉียงอย่างนี้ เพราะว่า ไปรับแสงมากไป รับแสงมากไป ก็มองไม่เห็น เวลาเลย อย่างเงี้ยเห็นเวลา ตี 4:06 ครับ แก๊ส ก็ต้องไปคอยแย่ครับต้องไปคอยแย่ข้างบนด้วย แย่ไฟตะเกียงไว้แล้วก็ต้องเติมไม้ลงไปในเตา ลงไปในใจกลางโลก ของอาจารย์นะครับ ไม่อย่างนั้น ไม่สำเร็จนะครับ ควันรบกวนไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงกว่า โอ้ตกใจเหมือนกัน จะทำยังไงดีนะว่ามันจะ ตกลงกับ ผู้ช่วยกับน้อง คนที่มาช่วยเลี้ยงฟืนนะครับ แล้วก็ลูกศิษย์ ก้นกุฏิของอาจารย์นะผู้ช่วยอาจารย์นะ ก็ตกลงกันว่า ต้องเผาต่อยาวนะพอแก๊สเริ่มมานี่หยุดไม่ได้ก็ต้องเผาไปอีกประมาณสัก6 ชั่วโมงอย่างน้อย ทีนี้ ก็พูดกันว่าอย่าไปก่อไฟหัวเตานะให้ใส่ฟืนไปข้างใน ปรากฏว่าใส่ฟืนไปข้างในอย่างเดียว มันไม่พอมันไม่ แก๊สไม่หมด แก๊สนี่มันเยอะจริงๆนะ นี่ แล้วก็ต้อง จุดอย่างนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวเอา ไม้ลงไป แย่ลงไปในเตาด้วย ต้องขยแย่ ชิ้นเล็กๆไม่ต้องใหญ่มาก ก็ต้องเอา นี่แหละ ก็แย่ลงไปด้วย <coughs> ทีนี้มันลำบากอีตรงนี้แหละ ว่าจะให้ไฟมันติดกลางวันไงที่จุดกลางคืนเนี่ยเพราะว่ารู้แล้วครั้งที่แล้วเนี่ย <coughs> 1 วันกับ ค่อนคืนครึ่งคืนเนี่ยแก๊สออกก็คือประมาณ ถ้ากลางวันอย่างเดียวมัน12 ชั่วโมงใช่ไหมล่ะ ทีนี้กลางคืนอีกครึ่งคืน12มันก็บวกอีก6นะคะ12บวกก็อีก6มันก็เป็น18 18พอตี 2มันก็เป็น20ก็คือ20 ชั่วโมง แต่วันนี้มันไม่ใช่ วันนี้มันจุดไฟ6 โมงเย็น6 โมงเย็นพอตี 1มันไฟมัน ไม่ถึงตี 1หรอกเที่ยงคืนเนี่ย แก๊สมันมาเต็มที่แล้ว เพราะว่าอาจารย์เอากิ่งเล็กๆเนี่ยหย่อนใส่ตลอดเวลาเลย แล้วก็สลับกับอันใหญ่บ้างก็คือส่วนใหญ่ก็จะเนี่ยเล็กๆไม้ไม่ถึง ไม้ตะเกียบเนี่ยเล็กๆเนี่ยไม้มะขามเนี่ยใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้มันได้ผลแฮะ เนี่ยมันไม่เปลืองไง มันไม่เปลืองแล้วมันได้ผลมันติดดี มันทำให้ หนึ่งทำให้ไฟติดดีสองมันมีถ่านอยู่ในนั้นแล้ว ไม้ดิบมันเยอะไม้ดิบมันเยอะสามไม้ไม่ใหญ่ไม้มันเล็ก วันนี้ ก็เลยติดไฟไว นี่แหละครับไม่เหมือนกันคือว่า พูดว่าเตาของตน เตาของตนเตา ลุกไวไฟลุกไวไฟลุกช้าถ้าเป็นเตาใหญ่นะเตาเล็กอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันจะเหมือนกันหรือเปล่าแต่เตาใหญ่อะ ลุกช้าแก๊สมาเร็วมาช้ามันขึ้นอยู่กับไม้ นะขึ้นอยู่กับ เชื้อเพลิงในเตาถ้าเกิดว่ามัน ทั้งหมดเป็นไม้ใหม่ทั้งหมด มันก็ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะอีกตำราหนึ่งเลยแต่ถ้าเกิดว่าไม้ผสมก็คือมีถ่านเก่าอยู่ในนั้นด้วย ผสมกันแล้วก็ก้นเตาอ่ะอาจารย์ไม่ได้เอาออกเลยไง ก้นเตาที่เป็นถ่านเป็นไม้เล็กๆที่เอาไว้อ่ะ ไม่ได้เอาออกเลยเพราะว่ามันไม่ค่อยสุกดีไง มันรีบคือว่า รีบกลัว ก็เลยไม่ได้จุดอีกสักประมาณสัก เมื่อคืนนั้นนะ คือเตาก่อนนะ เตาก่อนนะ ตี 2ก็ปิดเตาเลย ที่จริงมันต้องตี 3ตี 4ตี 5 6 โมงใช่ไหม อีก4 ชั่วโมงเนี่ยเผาต่อไปเลยแต่วันนี้แน่นอนเลยเนี่ยเหมือนกันเลยครับ ตี 1แก๊สลุก จุดไฟนี่ตี 2ครับ ตี 1เนี่ยแก๊สมันมาแล้วควันมันขมงชงเฉงแล้วแต่มันยังไม่แรงมากพอตี 1:30นี่ควันเต็มน่ากลัวมากเลย มันแล้วมันเข้าบ้านเขาดีเพราะลมมันนิ่งแล้วมันก็พัดไปทางบ้านคนอ่ะ โอ้กลัวเขานอนไม่หลับกลัวหายใจไม่ออกกัน ก็ เอา ลองดูลองเผาแย่ไปอาจารย์เอาไม้แย่ไปใน ใจกลางโลก ใส่ไปก็ลุกไม่ได้ไม่พุ่งมาเป็นซุปเปอร์ซันก็ตกสุดท้ายก็ต้องก่อไฟบนหัวเตาด้วยอยู่ดี ครับก็ต้องใช้ระบบเก่า ระบบที่เตาที่แล้วล่ะครับ มันก็เป็นตำราไปเลยก็แล้วกัน เป็นตำราของอาจารย์ไปเลยมันไม่ใช่ตำราของคนอื่นละ จะเอามาพูดปนกันไม่ได้ละ เอ๊ะของคนนู้นเขาทำอย่างนั้นแล้วก็ไปถามเขาว่าแล้วคุณทำยังไง ช่วยได้ไปถามชาวบ้านเขามันไม่ได้อาจารย์ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองว่าเตาของอาจารย์เนี่ย ออกแบบแบบไหน มีรูกี่รู ระยะเท่าไร รูกว้างใหญ่เท่าไรเตากว้างเท่าไร ไม้ยังไงมันเป็นองค์ประกอบไปหมดเลยครับ องค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันจะให้คำตอบไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะไม่เหมือนเดิม มันต้องอยู่ที่การสังเกตด้วยก็เหมือนที่ อาจารย์เรียนรู้จาก ครูบาอาจารย์อื่นๆที่เขาพูดนะครับ คือว่าการเผาถ่านเนี่ยมันเป็นตำรา ต้องเรียนรู้ไม่ใช่ว่า ไปดูคนอื่นเขาแล้วก็เอามาเผาเฉยๆมันไม่ได้ มันต้องกระทำด้วยต้องปฏิบัติด้วย ต้องทำด้วยตนเองครับไม่ใช่ว่า ใครเขาว่ายังไงก็โอเคคงจะเป็นอย่างนั้นมันไม่ใช่ ครับตอนนี้ ตี 4:14 น.เดี๋ยวเวลาตาปิดเตาตอนเช้าเดี๋ยว ให้ผู้ช่วยเขาช่วยปิดเพราะว่าตอนนี้อาจารย์ไม่ปิดแล้ว อาจารย์จะเผาแก๊สไปอย่างเดียวเลยถึงเช้า เผาอย่างเดียวเลย พอดีเลยมันเหมือนเตาที่แล้วไง มันเหมือนกัน เหมือนกันเลย ร้อนนะนี่ ไม่อยากเข้าไปใกล้เลย จะโยน ไม้แล้วเขี่ย เข้าไปไม่ได้เลยร้อนจัด นี่ นั่น เขี่ยล่วงไปชิ้นเล็ก <coughs> พูดไม่ได้เลยแสบคอเลย รีบถอยออกมาครับ ใส่ชิ้นเดียวชิ้นนิดเดียวก็รีบถอยออกมาเลย ไม่ไหว แรงมาก ลมนิ่งแล้วครับ โอ้เมื่อกี้มันมาจากไหนแล้วลมอะ ไฟไม่ได้ ลุกสักหน่อยแต่ลมมันเยอะ พอไฟลุกขึ้นมาปุ๊บลมไม่มีดีเหมือนกัน ตั้งไฟตั้งเขาเรียกว่าอะไรนะตั้งตรง พุ่งตรง เข้าท่า ที่มันก็ไม่เรียบเดินถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง ก็จะพยายามถ่ายนานๆไง ไม่อยากจะ ปิด ปิดปิดเปิดเปิดมือถือก็เดี๋ยวจะว่าหาว่าตัดต่ออีก เนี่ยอาจารย์ก็จับเวลานาฬิกามันเดินไปด้วยนะ แล้วก็ดูไฟดูเตาไปด้วย จะได้แน่นอนเลยว่าตอนนี้ในคลิปอ่ะ15 นาที 15 นาทีก็คือตั้งแต่ตี 4เนาะตี 4นี้ตอนนี้ตี 4:16 นาที17 นาทีแล้ว ก็ดูไปเปรียบเทียบกันไปเลยครับ ว่า ไฟมันลุก ตลอดยังไง ครับอาจารย์จะไม่ทำคลิป คลิป short ยังไม่ทำนะครับ พอจะเอาอันนี้ยาวยาวยาวๆไปเลย ดูที่ว่ามันเป็นยังไงไง ครับ ก็จะพยายามให้มันนิ่งๆอ่ะมันไม่นิ่งเท่าไหร่ ทีนี้ไปเอามือถือมาใหม่ อาจารย์ก็เอามือถือกล้องเอาอย่างแพงมาเลยทีนี้ มัน คุณภาพ ก็ดีกว่าเดิมแล้วครับคุณภาพ แต่ ก็เสียดายไม้โซฟี่เนาะ ถ้ามันมีไม้กันสั่นนะ ไม่ใช่ไม้โซฟี่ดิ ไม้กันสั่น ไม้กันสั่น เวลาถ่ายเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยมันจะไม่สั่นไงแล้วก็ การถ่ายทำเนี่ยมันสำคัญด้วยนะ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจ อาจารย์ก็พูดไปนะเดี๋ยวเขาจะเกลียดเอาอีกครับแต่เอาจากความรู้ของอาจารย์ล้วนๆเลยนะ ก็คือ ถือมือถือเนี่ยอย่าส่ายซ้ายส่ายขวาแล้วก็ส่ายขวาแล้วก็ส่ายซ้ายอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นการเล่นกลนะมันจะตาลายครับ เนี่ยถ้าส่ายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไปทางเดียวเงี้ยได้ ครับไปทางเดียวได้แต่ไม่ใช่วิ่งหันไปแล้วก็หันมาหันไปหันมาอย่างเงี้ยตาลายเลยครับ นะเอานิดนึงนะไม่อยากเอานั้นมากเพราะว่าอาจารย์ก็ จากประสบการณ์นะทำมาหลายครั้งแล้วตาลายหลายครั้งแล้วไง ก็รู้แล้ว และอีกอย่างหนึ่งอาจารย์เป็น ศิลป์นะ นักเรียนศิลป์ก็คือศิลปะ แล้วก็ชอบในการถ่ายรูปมาแต่เด็กแล้วอ่ะ คือ ถ่ายรูปหากินนะหาเงินนะ มาแต่เด็กแล้วครับอยู่โรงเรียนก็ถ่ายรูปถ่ายเพื่อนแล้วอัด อัดอัดแล้วก็ขายได้เงินครับ ได้เงินมากกว่าเงินเดือนอีกอ่ะ ถ่ายรูปแต่ไม่ได้ถ่ายตามงานหรอกนะถ่ายเฉยๆถ่ายเพื่อน ถ่ายเพื่อนถ่ายวิวถ่ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขาย ก็เลยรู้ เกี่ยวกับเทคนิคการถ่ายทำรู้มากกว่า ก็เลยไม่ต้องไปนั่งตัดต่อมากอย่างคนอื่นนะ โหต้องมานั่งตัดต่ออีกหลายชั่วโมงนะ วิดีโออาจารย์แทบจะไม่ได้ตัดต่อทาง คอมพิวเตอร์เลยเพราะว่าการถ่าย เทคนิคในการถ่าย เรียนรู้ได้เยอะกว่าไงได้เยอะกว่าก็เลย มันน่าจะดีอะ ไฟเผาควันหมดเลยครับเนี่ยแจ๋วเลย โอ้ตอนแรกตกใจ ตอนนี้สวยแล้วครับสวย แก๊สขึ้นนิดหน่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดแก๊สมันเบาลงเบาลงแล้ว ก็จุด ข้างในอย่างเดียวก็ได้ ครับ แต่ถ้าเกิดว่าควันมันเกิดขึ้นก็ใส่ทำตะเกียงอย่างนี้แหละสองอย่าง ตำราเดิม คือตะเกียงข้างบนด้วยเผาด้วยแล้วก็หย่อนลงไปในใจกลางโลก The Earth นั่นด้วย ก็จะได้สองอย่าง ไปพร้อมๆกันเลย มันก็จะไม่มีควัน รบกวนใคร เพราะถึงเวลาที่เป็นเตาแบบ Super Sun ก็คือ ไฟลุกบนหัวเตาหรือว่าลุกออกปล่องนะ ไฟออกปล่องเนี่ยมันจะ ไม่มีควันเพราะว่ามันเผาไหม้ควันอยู่แล้ว แต่ในขณะแรกๆเนี่ย จะต้องมีการปิดเปิด ตามตำราของอาจารย์นะถูกต้องที่สุด ต้องปิดเตาให้ทั่วให้หมดเลยไม่ให้มีรูอื่นแล้วก็ไปเอาไปครอบบนหัวเตาครับ ครอบบนหัวเตา ทีนี้การครอบบนหัวเตาเราก็ต้องคอยดูด้วยครอบ ยกออกยกเข้าได้ด้วย ครับเพื่อกันไม่ให้มันระเบิดนะครับ แต่อาจารย์จะใช้เทคนิคอีตรงฝาครอบ หัวเตาเบาๆครับไม่ให้มันหนัก เวลามันแก๊สมันมามันก็เพเยอออกมาเองเพเยอคือมันดันปุ๊บมันก็จะเพเยอวันนี้ทดลองให้ดูแล้ว คลิปมานะถ่ายให้ดูว่ามันเต้นดึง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 นั่นแหละนะ เตามันก็จะไม่พังนะครับ ไม่ต้องกลัวแล้วว่ามันจะระเบิดพังเพราะว่า เราไม่ได้ปิดแน่นไงไม่ได้ขันเกลียวหรือไม่ได้เอากดมันแน่น ผนึกแน่น คือทำให้มันเบาแล้วก็สามารถถ้ามีแรงดันก็ลอยขึ้นไปขยับขึ้นไปได้ เหมือนเป็นวาล์วธรรมชาตินะ เนี่ยตอนนี้ก็20 นาทีตามเวลานะครับตามนาฬิกาเนี่ยในมือถืออาจารย์เวลาถ่ายทำก็20 นาทีแล้ว นาฬิกาก็ ตี 4:20 แล้วครับ22แล้ว ตี 4:22นะ วิดีโอก็21และ21 นาที ครับ ไฟยังลุกอยู่ยังไม่ได้ไปเติมไปอะไรนะมันก็ลุกอยู่ก็เอาปล่อยมันก่อนเดี๋ยว ค่อยไปใส่ครับก็ไม่อยากไปใส่ บ่อยๆมันร้อน กล้องด้วยไง เนี่ยก็ให้ดูกันอย่างเงี้ยครับ มันลุกแน่นอนแล้วครับลุกแน่นอน กล้องอันนี้ซูม ไม่ค่อย ไม่เหมือนกล้องอันเก่าอาจารย์ซูมไม่เด้งอันนี้พอซูมปุ๊บมันเด้งกลับเองเลยอ่ะ อะไร เนี่ย มันปรับ ปึ๊บบับปึ๊บบับ ไม่รู้มันจะปรับทำไม เนี่ย มันปรับไปปรับมา ย่อเป็น คือพอซูมปุ๊บมันจะโดดปึ้งเป้งบึ้มบึ้ม ลุกดีครับแก๊สลุก เป็นซุปเปอร์ซันไปแล้ว เพราะว่าเตาของอาจารย์มันผสมผสานระหว่างซูเปอร์ซันเขาไงซูเปอร์ซันแล้วก็มาเป็น The Earth มาเมรุเผาศพเมรุเผาศพก็คือมีห้องเผาไหม้สองห้อง ตอนนี้อาจารย์ไม่ใช่ห้องเผาไหม้แต่เป็นหัวเตาเผาไหม้เผาไหม้ควันนะครับ ก็เผาไหม้อยู่บนหัวเตาเลยครับ แต่ช่วงแรกๆที่แก๊สไม่แรงมันก็เผาไหม้อยู่ในเตานะครับเผาไหม้อยู่ใจกลาง พอมันแก๊สแรงๆแล้วก็เอามาเป็นซุปเปอร์ซัน คือเผาไหม้บนหัวเตา ครับ แต่ใจกลางเตามันก็ลุกอยู่นะครับนะมันลุกอยู่ เติมอยู่ตอนนี้เวลา 23 นาทีกว่าแล้วครับ คลิปนี้ก็ยาวเหยียดแล้วนะ ก็ จะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนี่ย อาจารย์พูดพอจะจับใจความได้ไหมครับคลิปนี้พยายามบอกรายละเอียดเยอะแยะเลยนะ ความรู้ล้วนๆเลยนะครับเนี่ย เทคนิคในการเผาเทคนิคการเผาถ่านไม่ใช่ วิชาหรือว่าแบบพิมพ์เขียวในการสร้างเตานะ วิดีโอชุดนี้ก็ จะบอกนะครับ บอกความรู้ประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ของอาจารย์ล้วนๆเลยนะครับ ครับก็อย่าลืมให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ